จะเมื่อเมืองใต้ตึกเป็นเชิญนึกลง จะเมื่อลอยสูงตาก้นตำไปหันยา จะเมื่ออันนำคงเผาไปคำไต้ตึกตองอยู่เออ จะเมื่อนังลีนจึกมีตาผู้เจียวเพียว เผาเตเชงไลลองไต้ตะนอนตั้งไต้ตึกตองอยู่ไต้ตึกตองอยู่ อันเป็นมา โอ้ โอ้ ไต้ตองอยู่ เออ ลูกผู้นายเฮาเย็นเป็นผุนโมเดียว เปิดเสลดเข้าโหนน้ำตาเป็นนา เอาสายเจอเข้าเฮเจอปุ่นกาไตตึกตองอยู่เออ จะเมื่อนังเลียนจึกมีตาผู้เจียวเพียว เผาเตเชงไลลองไตตะนอนตั้งไตตึกตองอยู่ไตตึกตองอยู่ อันเป็นมา โอ้ โอ้ ไตตึกตองอยู่ เออ
แขกถ่ายปุ่งข้างในอะ
กันไหน
ฮะ
กันไหน
เขาถ่ายปุ่ง เวทางงามอย่างนั้นเนี่ย <laughs> เป็นเหียงเนี่ยดูหัวเนี่ย
อันนี้เป็นแต่ทราบเป็นตีสั้นพาป่าเป็นตีสั้นพาป่าอะไรเป็นตีก้นไทยเอตีนี้เป็นตีป้องของสั้นนั่นน่ะเนาะแล้วซ้ำคนไทยเขาเปิ้นเป็นมาเดินตีมาแต่มาสองกัน
เออ อ๋ออันละสี่สิบก้อนชัวร์นั่นเนาะ
เออเออแต่เดินตีมาสองไกลมาไหนแลทีนี้เปิ้นซ้ำเลยประกาศไว้เสียงหมดแล้วโลก แล้วที่นี่ได้เปิ้นก็พิเศษก็พวกคนไทยมากก็เปิ้นได้เฮ็ดเครื่องปอง
อ๋อ มันในเฮ็ดบ่ใหญ่นะมันนั่นเนาะ
มันได้ก็เป็นเจียงตุงเนี่ยปีซ่าเป็นที่เจียงตุงเจียงใหม่ก็กัน
อ๋อเขาว่าอย่างว่าเนี่ย
กะไรอ่ะ
ถ่ายพุงได้
กะไรเนี่ย
ไปเขาถ่ายพุงให้น่ะ
ใจได้กะไรเนี่ย
ก็อย่าวัดใครครบก็วัด
ก็ว่า เป็นมาไว้อ่ะ
ตัว ไปจะไหนกันน่ะเอซี่กันน่ะ
ต้อง
อ๋อ คนใจถ่ายพุงก็เนี่ย มันได้เหมียวแล้วมาพุก
มาผูกแอวยังมาผูกแอวยังมือ
ถึงวันที่สามอ่ะใช่ไหม
ก็เศร้าหาน่ะ
อ๋อใช่เนาะ
เสียน่ะ
เอ้ยไว้แกวะ
หน่อไว้ ฮะ คนนึงในไรพันห้า
ก็ทางนี้ หนึ่งสองสามอ่ากึ่งปืนแกย้อนถ่ายที่สุดงามสุดของงามเหมือนว่า <laughs> กับตั้งนานนี่เออกับตั้งตั้งหลังพระเจ้าเอ้นั่น อ๋อมาสิ้นเขียก็อังเอาใกล้ชัวแต่ว่าเอาหอมเลี้ยวขึ้นมา
เออ
หอมเลี้ยวล่างหนามาเลี้ยวนี่ <laughs> สุดท้ายสุดท้ายขืนนะมันน้องไง
ตัดน้ำเนี่ยมันหลังปานเนี่ย ขึ้นดังด้านในเนี่ยขึ้นดังด้านในจะสัมมาเขาแล้ว อะไรเขามาได้
มา
โอ้ย แคบร้านเขาโว้ ร้านอะไรเนี่ยเอาโบตายกัน
เอาโลกกับอยู่กันเหนือมัน <laughs> นี่สาวจะพาเข้าวัดนะครับนี่นะ สวัสดีครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัด โขคงอีกทีนะครับว่าดูว่าวิธีการศึกษาของที่นี่เป็นยังไงครับก็วัฒนธรรม เช่นนะครับวันนี้ครับ นี่ครับก็บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณสิบโมงกว่าๆนะครับ ดูครับก็เกี่ยวกับการศึกษา ที่เนนคนหนึ่งไปจบที่ศรีลังกามานะครับก็ยินดีต้อนรับครับ นี่ครับดูวิธีชมวิวของเขาเจอน้องแป้งแล้วครับผม
นี่เป็นการบวช เออเป็นการศึกษาพระสังฆเออแต่ผมเนาะ ได้มาในที่ของเราสาธุในการสร้าง ก็ต้องการนะครับ ยังจึงได้สติโยมีไว้พระพุทธที่เราตั้งเดียวเราสามตุกผู้ตุกคน
ประเด็น
อา สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา
นี่คือเขาเรียกว่าธรรมสัจจานะครับก็สุดยอดนะครับบรรยากาศนี้ครับผม
พุทธังภะคะวันตัง อาภิวาเทมิ สวากขา ตุ ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อ๋อ สาธุสาธุสุนันตุภุเทวะสังฆาโยภวานาลานิมิตานิลากันตกันภมา เทวปุตตาเทวดาจอยสุเขาเสนกุจักรวาลกับตั้งตนยานสีตาวันอยู่ในกาดาวตาตุนพนากันตปานากา จัตุภาสุราสุเรตังไตนันไทธรณีนายนังสิสีกุตามาลมาลตาวรตา ภุมาภุมาไกยาวอยู่รักษายังไม่มีผลคำในอากาศรักษายังภาวะภาษา เจดี รักษายังสาสีปุกรานิตุกีรักษายังกิเลสนา รักษายังตัวเรภาษา รักษายังวาระพุทธศาสนา รักษายังเกียเรแก่นวานรักษายังอย่างนั้นในสันมือ อินารานีรุขเดินอาวะปะปะทาจดสิงตุภุมาโภอา นาตานทั้งหลายมุนจึงได้มุนนาพิธีพัฒนาอนุโมทนาการผักพร ลองให้เห็นสาธุการพยาสตังสิสารที่ลาผู้การให้สลายตนาโอกาสนาในการนี้อย่างนี้เด็กเรา ขอจงสมาพุทธผู้ปตา สาธุสาธุนามามิพุทธังกุณาสาการตังนามามิธัมมังมุนีนาตเตสิตังนามามิสังฆังมุนีนาตสาวกัง สาธุอาจารย์ปันติภะคะวะอาจารย์มายะถาปะดียะถานาหิยะถากุสเลยะถาปมาติมยังพุทธธรรมาสังฆา กัมมาทานังปัจเจกพุทธามหาโพธิโนสตายาสังฆาติสุมาตาปิตุสตาสังฆาติสุตันติสุสุวาสุอวิวาติวาราวา อาทิตาอนาคตาปัจจุปเนสุกัญจรัตเนสุกายกัมเมนวาวจิกัมเมนวามโยนิสวาปฏิกรันตุอามันตุอายติสังวารายาทิทาลาทายาวาทายาอิตายาสุขายา สามิจิกัมมังวันตนากัมมังภูเจมาวันเตมามานิมาอาสวะคายัมยานินายาวะนิปานายาสังวะตันตุ นิพพานะปัจจโย หุนโน
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สรณังคัจฉา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉ
ครับสุดยอดนะครับบรรยากาศนี้ก็งามเต้ๆครับ ด้วยกันในกำกาดนะแขกพี่ดีนะ ตั้นน้ำเริ่มตั้นเนี่ย
กำกันกะกำ
ไล่ไล่ไล่
เออนักศึกษาถ้ามีการก็ เอาเก็บตัวเลยเนาะ อันตามมีการทำเรื่องอะไรอันจะมีการก็เก็บตัว
ถ่ายนางเอกน้ำน้ำหน่อยนะ
เก็บอ่าเราเก็บตัว
งามอ่ะ
เนาะ
เออถ่ายได้มาถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา ไอ้โก้มนะ
เออเก็บตัวการศึกษา
เออเขาจ้อแม่งาม
เก็บเนาะ ก็จะกลับมามาตรงนี้ไปอะไร
ไม่กัน
สาธุ
สเกตสเกตถ่ายอะไร งามอ่ะงามอ่ะเออ
ฮัลโหลตาแซ่บทางเตีย
หืม โก้ปั่นเดียวที่ไหนกันอ่ะ
ปันเดียวเนี่ยอ๋อมาเลยไม่เอากลับ
เมื่อกาดลุงเมื่อเมื่อ
มาซื้อติ๊กซินติ๊กสั่งเป็นเฮสซินเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเบี่ยงขึ้นนะเนาะ
อร่อยอร่อย
เนาะ
ป้าป้ามาเดี๋ยว
เออ
คนนักเก่ามาเลย
ฮะ
คนคนนักเก่ามาเลยนะ
เออ
อันนั้นบอกเออเงินก็
โอ้ไปหาเหมือนเดี๋ยว
อร่อยมันมีแต่สี จักเต้ซินฮัท
เนอะเจ้าคนปั่นเนาะ ก้าวหมอไทยคลิป เลือกถ่ายถุงยิ้ว
อะไรเจอกันนะ
แล้วก็ไรหนาวใส่จื้อหลังนะ ถ่ายไหม
เฮ้ย จะไปไหนต่อ
เราก็ไปตลาดไปไหม
ได้หมดต้องถามคนนี้
ไปได้ไปได้ไปกะขิงกี่กา
สังเกต
โอ้
กินน้ำก่อนก็ได้
สังเกตสังเกตว่ามัน
กำมกาไปเนาะ เข้าก็เลยตัวหนึ่งตึ้ง สุดงามเตะขาสุดขืน
มันไม่สวย วิวมันไม่ได้เลย จริงครับวิวไม่ได้
ครับ รถมันเยอะเดี๋ยวก่อนเราจะย้ายรถทั้งหมดอ่ะเราจะถ่ายรูปที่เนี่ยเกี่ยวกับ นี่ไง
เดี๋ยวไปนั่งพักก่อน
โรงเรียนพุทธิวัฒน์อืม
นี่ไงวัด วัดปากน้ำภาษีเจริญ
เดี๋ยวให้รีบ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 กำลังมอเตอร์ไซค์โซน <laughs>
ถ่ายแล้วอยู่นะ
ชวนนางเอกผมแล้วในกันหักเลย ตึงกันสะเก็ดสะเก็ดตามมันนะ ไอ้ไปไข่โป้นะวะ ไปโป้เลยเหมือนกันนะ นะเขากองก็นำเป็นนางเอกน้ำน้ำเลยนะ แต่ผมถ่ายต่อมอเตอร์ไซค์ออกนี่แหละชอบมาก อัลโลนี่ครับจะต้องถ่ายรูปหมูแล้วนะครับผม อ้าวไอเมียผมต้องไอ้มั่ว <laughs> มันเลยค่ายเสียงถ่ายพุง นี่ป้อผึ่งก็เนี่ยนี่ครับขอถ่ายรูปนะครับผม
อย่าไปเล่าอย่าไปเล่าอย่าไปเล่า ใส่กระตุ้นหน่อยใส่กระตุ้นหน่อย
อ๋อเป็นสาวเชียงม่วนแล้วนะ นี่ครับนางเอกกำลังถ่ายคลิปรูปถ่ายสวยๆนะครับ ผมขอเที่ยวเนาะเป็นไปโป้นะน่ะ มาโป้มาหน้ามาหน่ะ กำเขาเสียงเขายืนเสียงอ่ะ อ๋อโป้โป้โป้เจ้าเก่ากันไงทั้งหมู่เขาเสียงอ่ะ โอเคสามสองหนึ่งศูนย์อย่าลืมยุ่มปึ๊บ ยิ้มในเคียวกูก็อย่ามีงับเคียว หนึ่งสองสาม <laughs> เหนื่อยยิ้มในเคียวนะยิ้มงับเคียวผมจะเบี้ยวนะ กำกำไปเข้าที่เสียงเนาะ one two three อ๋อแคมเนี่ย จะเงียบปะลูก กำกำปีกัง ใส่ถุงไว้เสียจะวนลืมย้อนนะโยนี่นะ กำแรกก็ตึ เลือกกันเรื่องว่าว่า มาไว้มาไว้ติดโป้เย้า กำมาเจ้ากุ้นเจ๊เดี๋ยวที่ถ่ายเป็นใหม่แล้ว เอาของไฟก็ก้อนเนี่ย เฮ้ยของไฟยังไง ถ่ายจำจำ
เขาอ่ะหยอกครับ ถ่ายยาวอีเขาแน่ผมไรนั่น
ต่อว่าสู้แน่แน่ที่สุดนี่ให้สารวัตรเนี่ย
เฮ้ยกินข้าว อันนี้เอาไว้ตัวอย่างไร
งามอ่ะเจอก็งามอ่ะ
เอามันหลกกลางอ่ะนอน มา การเงินอ่ะมาเลย
มันดกอากาศก็